สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบ่าวอ๋องคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาตัดไม้กันนะครับ ตัดไม้เพื่อมาทำหลักหัวนะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าเสารั้วนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้ของเราที่จะตัดนะครับ เป็นไม้ที่ตัดไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ
เนี่ยนี่ก็ตัดได้นี่
นี่เป็นไม้ที่สามารถตัดได้ตามกฎหมายนะครับ ไม่ผิดกฎหมายครับ คนที่มีเลื่อยจะตัดไม้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ต้องไปดูว่าไม้ชนิดไหนที่ห้ามตัดนะครับผม
เอาสาม
ตอนนี้
ห้าสิบ
ก็ถึงที่ที่เราจะทำการตัดไม้แล้วนะครับ คือจุดนี้นะครับ
ฮะ สี่เมตรพูน
นี่ครับ
มามันบ่ถึง
คนงานกำลังเถียงกันนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็คนงานที่แบกหญ้าให้ควายนะครับ นี่นะครับ ไม้ที่เราจะตัดฝั่งนู้นก็มีนะครับผม นี่นะครับ เครื่องของเรานะครับเราก็จะ
ทำท่าสิตัด
ตัดเครื่องนะครับ
เอาหมากวนอยู่นี่แหละ
นะครับ ตอนนี้ก็ประสบปัญหาเครื่องเสียสตาร์ทไม่ติดนะครับ ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ นี่นะครับ นั่นเป็นเครื่องเก่านะครับ อันนี้เครื่องใหม่ครับ แล้วเราก็จะมาดูหมาตัวนี้นะครับ ว่าไงวัยรุ่น นี่นะครับ แผนกนั่งรอ ขณะนี้ก็เวลาใกล้จะมืดจะค่ำแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ จะดึกยายด่าไหมครับ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงเวลาเก็บของกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเลื่อยเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ตัดต่อไม่ได้ นี่คือโฟร์แมนนะครับ ผู้มาคุมงานเก่าปิดช่องนะครับ
ขอให้กด
กดไลค์
กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ